โบยพี่น้องเบิ่งเอา มันอีหยังนี่ ซุปบะเขียคักๆเนี่ย ซุปบะเขียกับผักลวกกะหล่ำไหมจ้ากะหล่ำลวกแล้วก็อันทอดปลาเรา นึกบ่ออกพี่น้อง <laughs> ทอดอะไรก็ทอดรากไส้ปลาไซมอน แล้วก็อันหมูสั้นไหมจ้าหมูหมูหมูอย่างก็หมูหมู หมูแดดเดียวไหมจ้าหมูสามสั้นแดดเดียวไหมจ้าหิมะหิมะพี่น้องมากินนำกันเบิ้งเบิ้งเอาเป็นตะแซบบ่จ้าเบิ้ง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 พี่ น้องมันละเลิศสามแมนแต่นเฮ้พี่น้อง ปูนี่ปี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 สับลายปูนี่ปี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 สับลายมาซอยข่อยแน่ เลิศสามแมนแตนพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสู่ คนที่มากินนำกันนี่บ่ ขันโตก มันละเลิศสมันแต่งพุ่น เบิ่งเอาโอ้ยพี่น้องสุขุสู่ คนอันนี้เป็นขันโตกขันโตกขันโตกอันขันโตกใส่อย่างไงล่ะก็มีอัน ปลาไซมอนทองรากไส้ทอดกรอบพุ่นน่ะโอ้ยลองเบิ่งเอาสิเบิ่ง กระดูกทั้งนั้นกินได้หมดแคลเซียมอันนี้ก็เป็นอัน หมู หมูสามสั้น แห้งเขาเรียกแดดเดียวมันแห้งหมูสามสั้นแดดเดียวทอดกรอบพี่น้องเอ้ย มันน่ะเลิศสำเร็จแต่อันนี้ก็เป็นผักลวกนี่ ผักลวกมันผักต้มเลย ผักลวก ผักลวกพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันโอ้ยอันนี้สำคัญที่สุด ยกสดเลยเนาะจ้ะเนาะ รสสมันตำมะเขีย ซุปมะเขียซุปมะเขียบ้านเฮาไหม ซุปมะเขียอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอีสานอีสานบ้านเฮาเลิศสมันแต่นี่กับข้าวเหนียวพุ่น มื้อนี้มันหยังมื้อนี้มันจันทร์เนาะ Happy happy วันจันทร์ day happy วันจันทร์ day to everyone happy วันจันทร์ day happy วันจันทร์ day to everyone happy วันจันทร์ day happy วันจันทร์ day to everyone happy happy วันจันทร์ day happy วันจันทร์ day to everyone เบา สมัยแต่ มื้อไหนกับมื้อนั้นพาพัดบ้าก่อน เปิดนมมันนี่กินนมนะเธอยายชมพู่สายนมเยอะๆเดี๋ยวยายพูสายนมก่อน ยายชมพู่สายนมเยอะๆยายชมพู่สายนมเยอะๆเบ้าเราสมัยแต่ในแขนเสียก็เพราะแขนเสียตัวนี้ว่าเป็นใจเลย เสียฉันอะ มันเลิศไงมันเลิศวังอลังการเนี่ยเธอ เทนมในปัจจุบันนะ โอ้นม Dairy Farmer Milk พุ่นนะโอ้ โห มองเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ พุ่นนะโอ้พี่น้องไป เชียดเท่านี้จ้ะพี่น้องสู้ขู่สู้คนดื่มนมเยอะๆสิได้ผู้จบผู้งามร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นี่ห้าสิบเอ็ดแล้วเนี่ยเธอฉันห้าสิบเอ็ดแล้วนะแม้ฉันอ้วนท้วนสมบูรณ์เพราะฉันดื่มนมเยอะไงดื่มเยอะแล้วมันมีแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มันเป็นแคลเซียมมันเสริมกระดูกกระเดี่ยวไงคนแก่แล้วน้ำกระดูกมันจะผุจะพรุนไงอืมเนื้อหนังมังสามันก็จะเหี่ยวจะย่นถ้าเราดื่มนมนี่นะมันจะแบบว่าเต่งตึง <laughs> มันเลิศสมันแอนไง เอาไปดีดิ ที่บอกให้ แม้ฉันห้าสิบเอ็ดแล้วนะเธออีกไม่กี่เดือนก็ห้าสิบสองแล้วนะเธอ เชมบะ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 เธอไม่รักทำไมไม่บอก เราลงมาเราฉันเล่นทำไมเสียงเปลี่ยนเรา <laughs> เลิศสมันแตนที่เขาไปหน่อย มันอะเลิศสมันแตนไปหน่อย กินนมเยอะๆเปิดพระอบพกข้าวเหนียวโอ้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวชั้นปะตองโอ้ มันเลิศสมันแตนพี่น้อง ฮ้อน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  อากาศหนาวดิหนาวฮ้อนมันหมดแล้วพี่น้องไอ้พี่น้อง โอ้ยอายขึ้นฮ้อนฮ้อนข้าวเหนียวข้าวเหนียวสันปะตองพี่น้อง กินแบบที่เหรอล่ะกินแบบบ้าน มีจังไหนจะกินสันน้องพี่น้อง <laughs> กินแบบอีสานบ้านนอกบ้านนอกพี่น้องเอ้ย กินตามนี้ตามเกิดคือว่าอ่ะ อืม อืม จะกินบางวันกรอบซ้ำไหน อืม อืม กระดูกกระเดี่ยวกินได้หมด จับ คุยสู้บักเกียไปหน่อย สู้บักเกีย อืม เลิศสมัยกัน อันนี้เป็นน้ำ หมู หมูสามชั้น หมูสามชั้นแดดเดียวทอดกรอบ อืม มันกรอบ มันเลิศ ใช่ อืม เลิศ ชุบบักเขีย อืม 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 แซ่บ มานะ พักกันกินข้าวเที่ยงกับหยัง มากินก่อน ซุปบักเขียอืม ซุปบักเขียพี่น้องมันแซ่บค่ะอืม โอ้ไม่ใจไม่ใจ อืม อืม ฟินมาก อืม แซ่บ อืม เลิศ มันมีแมงวีแมงวันกัน อืม จับเข้าปากแล้วเดี๋ยวปากรวบรวบวันปอบอืม จับเข้าปากเลยบอก อืม อืม